โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ตั้งอยู่เลขที่ 8 หมู่ 1 บ้านนาทราย ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนทั้งสิ้น 237 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน บริหารงานโดย นางสาวรัตดาวรรณ พานาดา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด ได้ใช้รูปแบบ 4+6 โมเดล ในการพัฒนางานด้านคุณธรรมโรงเรียน อันประกอบด้วย หลักการพัฒนาคุณธรรม 1. ทำทั้งโรงเรียน 2. ทำจากล่างขึ้นบน 3. ทำอย่างมีส่วนร่วม 4. ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม 1. สร้างการรับรู้และการยอมรับในโรงเรียน 2. สร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ 3. กำหนดเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 4. กำหนดวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมาย 5. ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายการเปลี่ยนแปลง 6. สร้างกลไกการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ในปีการศึกษา 2566 นี้ โรงเรียนบ้านนาทรายน้ำรอด มีการจัดทำโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความพอเพียง ความรับผิดชอบ ความมีวินัย และความซื่อสัตย์ คุณธรรมด้านความพอเพียง โครงงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมในด้านนี้ได้แก่ โครงงานออมวันละนิดชีวิตแจ่มใส และโครงงานธนาคารขยะ เป็นการส่งเสริมพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก คือ ให้รู้จักดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง ประหยัดอดออม รู้จักความพอดีพอเหมาะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีการวางแผนการใช้จ่าย และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม คุณธรรมด้านความมีวินัย โครงงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมในด้านนี้ได้แก่ โครงงานเด็กดีมีวินัย ใส่ใจระเบียบแถว และโครงงานพูดเพราะเสนาะหู เป็นโครงงานส่งเสริมพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ในด้านความมีระเบียบวินัย การประพฤติปฏิบัติตนในสังคมได้เหมาะสม เช่น การเดินแถว การแต่งกายให้ถูกระเบียบของโรงเรียน มีความสุภาพนอบน้อม เป็นผู้ที่มีสัมมาคารวะ เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข คุณธรรมด้านความซื่อสัตย์ โรงเรียนได้จัดทำโครงงานของหายได้คืน ซึ่งเป็นโครงงานที่ส่งเสริมพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ในด้านของความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน รู้จักแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม ใช้หลักเหตุผลในการแก้ปัญหาอย่างมีสติ คุณธรรมด้านความรับผิดชอบ ประกอบด้วย โครงงานจานไม่มีขา โครงงานรับผิดชอบดีมีจิตอาสา โครงงานชีวิตติดจอ โครงงานรับผิดชอบสะอาดใครมาก็ชม โครงงานตื่นเช้าสดใส มาโรงเรียนไวทันเวลา โครงงานส่งงานครบจบที่เกรดสวย และโครงงานคุณธรรม สหกรณ์ดีมีความรับผิดชอบ ซึ่งแต่ละโครงงานจะส่งเสริมพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกในด้านความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มาโรงเรียนทันเวลา ตั้งใจศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ทำงานด้วยความละเอียด ความรอบคอบ เพื่อให้ผลของงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างสูงสุด